Let the darkness take control.
โอเคก็ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับที่อยู่ใน map Blox Fruits นั่นแหละเออวันนี้ผมก็จะมาอยู่ใน map Blox Fruits กูพูดกูพูดอีกครั้งแล้วเนี่ยเออแหละ วันนี้ผมจะมารีวิวผลปีศาจที่มีชื่อว่าผลพระนั่นเองนะครับเออเป็นผลผลนี้ก็เป็นผลสายพาราเมเซียนะครับเป็นผลพระพุทธรูปนั่นเองผู้ที่กินเข้าไปก็คือเซนโงคุเออไม่ใช่เซนโงคุสิ
Nope. Okay. Nope.
เออใช่มันชื่อเซนโงคุนะครับผู้ที่กินผลนี้เข้าไปก็คือเซนโงคุนะครับเออผมก็ลืมนั่นแหละจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับที่อยู่ในหนังลูฟี่นั้นก็ผู้ที่กินผลตัวนี้เข้าไปก็คือเซนโงคุนั่นเองเออผลนี้ก็เป็นผลที่ฟาร์มโคตรจะดีเลยนะครับฟาร์มโคตรจะดีที่ผมบอกเลยว่าฟาร์มโคตรจะดีเลยนะครับถ้าคู่กันกับดาบโยรุนั่นเองเอาไปฟันกับดาบโยรุครับเออฟาร์มฟาร์มโคตรดีเลยผลนี้ก็เป็นผลสายพาราเมเซียนะครับเป็นผลที่ตีเข้าแต่ว่าฟาร์มโคตรจะดีฟาร์มดีที่สุดเลยนะครับใน map วันพีซนะครับกับลงดันก็โคตรจะดีนะครับผลนี้ผลนี้ฟาร์มดีกับลงดันเนี่ยผมบอกเลยว่า number one number god number two num number three เออนั่นแหละโคตรจะดีโคตรจะดีเลยโอเคครับท่านผู้ชมเราไม่พูดมากทำเพลงเรามาดูกันเลยว่าผลนี้มันจะโหดแค่ไหนหรือเอฟเฟกต์มันจะอลังการเวอร์แค่ไหนเรามาดูกันเลยครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคครับท่านผู้ชมเรามาเริ่มกันที่ skill หนึ่งกันเลย skill หนึ่งก็ผมจะบอกไว้เลยว่า skill มีสี่ skill นะครับ mastery เต็มทั้งหมดหกร้อยเออตอนนี้ผมก็สองร้อยแต่ว่าถ้ามันอัพ mastery เต็มหมดหมดทุก skill นะก็สองร้อยนะครับดูดิเพิ่งสองร้อยหนึ่งเองนี่กะแบบฟาร์มแล้วก็มารีวิวเลยนะเนี่ยโคตรจะดีเลยเออ skill ผลนี้ก็เป็นผลที่เออผลนี้ก็เป็นผลที่ถ้าไม่เปิดถ้าไม่เปิดแปลงร่างเนี่ยมันจะตีไม่ได้เลยนะครับเราต้องกด skill หนึ่งก่อนคือ mastery หนึ่งเอง skill Z นี่เราต้องแปลงร่างก่อนนะครับค่อยตีได้เออมันค่อยเอาใช้ skill ทุก skill ได้นะครับไม่ว่า skill นี้ skill สอง skill X skill หนึ่งนะครับนี่ skill นี้ทำได้ skill C ก็ใช้ mastery หนึ่งร้อยนะครับนี่จับทุ่มลงไปแบบนี้เลยส่วน skill V ก็ skill สองร้อยใช้ mastery สองร้อยโคตรอลังการเลยดูดิ skill V เนี่ยโอ้โห เรามาดูลองเลยนะครับเวลาเราไม่แปลงร่างมันจะใช้ skill ได้ไหมนะ เออเรามาลองดูเลย กดไม่ได้ครับหรือแป้นพิมพ์กูพังไว้
Nope.
แป้นพิมพ์ไม่ได้แป้นพิมพ์ก็ไม่ได้พังนะครับ แต่ว่ากดไม่ได้ดูดิมันกดไม่ได้เลยยกเว้นเราต้องแปลงร่างก่อนนะครับแล้วค่อยกดได้นั่นเองอืม เราลองแปลงร่างดูนะครับนี่นี่แปลงร่างก็จะเป็นร่างโตๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับหำโตๆไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เฮ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเฮ้ยดาบอะไรมันซ่อนหลังเนี้ยเอาใหม่เอาใหม่มันบั๊กนะครับผลนี้มันชอบบั๊กมากเลย ถือดาบแล้วก็ จับอันเนี้ยเออผลนี้มันชอบบั๊กมากเลยเอามึงยังมึงยังแทงหลังกูอีกเหรอวะเนี่ย เอาใหม่ แล้วก็เปิด อ้าวมันยังแทงหลังกูอีกเออไม่เป็นไรอยู่อยู่แบบนี้แหละเออ ก็คงเท่อีกแบบนึงนั่นแหละ เฮ้ยผมขอใส่แว่นตาฟลามิงโก้ก่อนเพื่อความเท่นี่ไงเท่แล้วเออ เรามาดูกันที่ skill หนึ่งกันเลย skill หนึ่งก็ไซมาตอรี่หนึ่งท่านผู้ชมคงได้เห็นไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้มันก็ดีอยู่นั่นแหละเออ แบบทุ่มลงไปเลยเอ้ากูลงโอ้ skill หนึ่งก็แปลงร่างเองนะครับกูพูดผิดแล้วเนี่ยเออเรามาดู skill สองกันเลยครับ skill สองก็ใช้แบตเตอรี่หนึ่งนะครับแบบว่ามึงซื้อมึงซื้อผลนี้มามึงใช้ skill หนึ่งได้เลยนะเออ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยมึงใช้ได้เลยโคตรจะดี skill หนึ่งก็ทุ่มลงไปอย่างนี้นะครับโคตรจะแรงเลย damage ก็เกือบครึ่งหลอดเลยนะครับ damage มันก็ทุ่มไปเกือบครึ่งหลอดเลย แบบเงี้ยแบบปล่อยพลังตรงมือ แบบมือตรงมือแบบเงี้ยแบบจริงนะ แบบ พระพุทธรูปอะครับท่านผู้ชมแบบแบมือแล้วก็ แบบเหมือนท่านผู้ชมเคยดูหนังงอคงไหมครับนั่นแหละ แบบเอามือเอามือกดงอคงลงอะไรประมาณนั้นนั่นเอง นี่ แต่ว่านี่ไม่ใช่หนังงอของงอคงนะครับมันคือผลพระพระพุทธ มันคือผลพระพุทธรูปนั่นเองเออ มาดูใหม่เรามาดูใหม่ damage ก็ราวๆเอ้ย damage ห้าร้อยนะครับ damage ก็ประมาณห้าร้อยสามสิบหกเลย เรามาดูกันที่ skill C นะครับ skill C ก็ไซมาตอรี่หนึ่งร้อยนั่นเอง ย้อย skill C ก็เลือกตำแหน่งเลยนะครับเลือกตำแหน่งเลยว่าจะเป็นตรงไหนเออตรงนี้ละกัน นี่แตกไปสักไก่ นี่นะครับท่านผู้ชม skill C ก็เป็น skill แบบโดดเลือกตำแหน่งโดดนะครับโดดแล้วก็ไปหาศัตรูทำให้ศัตรู เลือดลดแค่นั้นเองเออไม่มีอะไรมาก ทำให้ศัตรูเลือดลดนั่นเองนะครับเรามาดูใหม่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ย้อยอืมแตกไปไส้ไก่ แบบโดด โดดทุ่มเลยครับโดดแล้วก็ต่อยต่อยตรงหัวเลยครับหัวก็แบนเลยนะครับท่านผู้ชมเออ damage ตัวนี้ก็ damage ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับ damage skill C เนี่ย นี่ ผมชอบมากเลย damage ผมชอบ skill C มากเลยนะครับเพราะว่ามันมันหนีได้ไม่ใช่หนีสิมันมันโดดไกลอะครับท่านผู้ชมมันโดดโคตรไกลเลยนี่มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก เออผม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 ลืมบอกไว้ว่าท่านผู้ชมเวลาเราแปลงร่างเนี่ยเลือดมันจะเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเลยนะครับดูดิ เพิ่มขึ้นเป็นหมื่นนะกูบอกว่าเลยแม่งโคตรเจอไอ้เวน นี่ ตู่ เรามาดูนะครับเวลาเวลาไม่แปลงร่างเลือดมันก็จะประมาณ เลือดประมาณ เจ็ดพันสามร้อยนั่นเองลองแปลงร่างดูนะครับนี่เลือดหมื่นสี่เลยนะโคตรจะโกงโคตรจะดี เออเอ้าเอ้ยกูลงใช้ skill เอาใหม่ครับเอาใหม่เมื่อกี้ผมลงใช้ skill V นะครับเอามาลองดูลองดูเราเรามาดูใหม่เออนั่นแหละ ตูม ตูม โอ้โหอย่างโกงเลยผลพักก็เป็นผลที่ ลงดันดีแล้วก็ฟาร์มโคตรจะดีเลยนะครับ ไม่ใช่โคตรจะดีดิฟาร์มดีเลยแหละอืม เลือดเพิ่มด้วยถึกด้วยนะครับถึกทนนานด้วยเออ เออผมผม มาดู skill V เลยครับ skill V ก็ mastery สองร้อยนั่นเองนะครับเออ เดี๋ยวตูม skill V ก็เป็น skill ที่ระเบิดตัวเองตายนะครับแต่ว่าพระพุทธรูปไม่ตายนะครับแต่ว่าถ้าไม่ศัตรูเด้งเด้งไม่ใช่เด้งสิแบบถ้าไม่ศัตรูแบบ ยังไงอ่ะ stun ไปแล้วก็เด้งขึ้นไปเด้งเด้งไปไหนก็ไม่รู้นะครับแบบ แบบเหมือน skill นี้นะครับแบบเหมือน skill นี้เลยนี่คล้ายๆกับ skill นี้เลยนะครับ skill นี้ก็แบบ เรามาดูใหม่ครับท่านผู้ชม นี่มันก็จะเด้งขึ้นบนฟ้าบนอากาศอะไรประมาณนี้ เออ เรามาดูกันใหม่ครับ damage ก็ราวๆประมาณพันสองพันสามพันสี่พันห้าอะไรประมาณนี้นั่นแหละ ตัวดีค่าหัวกูโคตรน้อยเลยเจอค่าไปเมื่อกี้เออ ผลนี้ก็เป็นผลที่เปิด วี ไอ พี ไม่ไม่ดีเลยนะครับเปิด วี พี ไม่มีไม่ดีเลย เพราะว่าเป็นผลที่แบบเคลื่อนที่ช้าครับน้องๆเคลื่อนที่โคตรจะช้าเลย แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือลงดันแล้วก็ฟาร์มโคตรจะดี นี่ เรามาดู skill V เลย ตูมโคตรอลังการเลยครับ skill V เนี่ยโอ้โห อลังการโพดนี่ นี่มาดิเออเออปอบไง หายไปข้างล่างดีกว่าเออมันค่อยเดินเร็วนิดนึง นี่ แปลงร่างใหม่นั่นเอง ผลนี้ก็ผลที่เปิดนาคีได้ด้วยนะครับเปิดนาคีดู นี่ฮาคีตรงมือเลยโคตรจะเท่โคตรจะเฟี้ยว เออ เรามาดูกันที่เราเปิดนาคีก่อน ผลนี้เกินผลเราจะมาตีให้ดูเลยนะครับว่าตีแบบไหนถึงจะโกงนะครับถึงจะทำให้ศัตรูแบบเข้าใกล้ตัวเราไม่ได้นะครับ
Nope.
ท่านผู้ชมเห็นวงกลมไหมครับวงกลมตรงพระพุทธรูปครับท่านผู้ชมเออเป็นแสงวงกลมนั่นแหละ ให้ท่านผู้ชม ตีระยะห้ามแบบระยะระยะวงกลมครับท่านผู้ชมนี่ตีแบบนี้เลยครับ แบบไม่ให้ศัตรูเดินเข้าหาเราได้นะครับมันก็จะ ง่ายครับท่านผู้ชมนั่นแหละ วิธีฟาร์มดีๆนะครับแบบตีแบบนี้เลยตีแบบนี้ ศัตรูก็เข้าหาเราไม่ได้นั่นเองศัตรูก็เซิร์งเราไม่ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเออ ตีแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ตีแบบนี้เลยโคตรจะดีตีว่างไวนะครับท่านผู้ชม ผลนี้ก็ เลือดเยอะเลยนะครับนั่นแหละนี่ฟาร์มอย่างดีนะครับแบบต่อยแบบนี้ต่อยแบบนี้ไปเรื่อยเลย นี่ ต่อยอ้อมอ้อมนี้แบบนี้นะครับศัตรูก็เซิร์งเราไม่ได้แน่นอนรับประกันได้ ศัตรูหมายถึงบอทนะครับไม่ใช่คนนั่นเอง ถ้าเปิด พี เนี่ย ไก่มากๆเลยนะครับถ้าเปิดพีโคตรจะไก่เลยโคตรจะอ่อนแอที่สุดในบรรดาผลเลยนะก็ได้ไม่ใช่บรรดาผลสิบรรดาผลอ่อนแอที่สุดก็คือผลยางยืดเองไก่
Yeah.
อืม โอ้ยคีย์บอร์ดเป็นไรวะเนี่ย นี่ ต่อระยะแบบนี้เลยนะครับผมจะต่อยให้ท่านผู้ชมดู ต่อยโคตรจะง่ายเลยครับนี่ต่อยแบบนี้โคตรจะง่ายเลย นี่ ย่อย่อ ถ้าใช้ดาบถ้าใช้หมัดอังเงือกกับหมัด หมัดแล้วเขาหมัดอะไรหมัดอะไรวะเขาเรียกว่าหมัดอะไรวะ อ๋อหมัดหมัดหมัด เอ่อหมัด ผลนี้นะครับถ้าใช้คู่กับหมัด ซูเปอร์วิวเมน มันก็จะต่อยดีหรือฟาร์มดีๆมากๆเลยนะครับหรือไปลงดันก็ดีเหมือนกันนะครับดีโคตรจะดีเลยดิ นี่ นี่ นี่แตกแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม เออผมแนะนำเลยนะครับท่านผู้ชม ใครที่เล่นผลสายพระพุทธรูปเนี่ย ให้อัพ stat เป็นผล Roblox เอ้ย Blox Fruits นะครับอัพเป็น Blox Fruits นะครับเพราะ ถ้าอัพเป็นดาบเนี่ยมันจะไม่ดีเลยแบบเหมือนกระดาษแบบมันกระสอบทรายนะครับเลือดเราจะไม่เยอะแถมเราก็จะตีแรงไม่ตีแรงด้วยนะครับเพราะมันใช้ดาบตีนะครับไม่ได้ใช้หมัดเออถ้าเราอัพผล Blox Fruits เนี่ย มันก็จะตีแรงทึ่งตีแรงทึ่งเลือดเลือดเยอะด้วยนะครับเออ เดี๋ยวผมจะมาตีบอสใหญ่ดูเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะตีบอสใหญ่เนี่ย ผลนี้ก็เป็นผลที่ตีบอสใหญ่ดีดีเลยนะครับเดี๋ยว เวสกับเวสกับบอสใหญ่อะครับท่านผู้ชมโคตรจะดีเลยเรามาดูเลย นี่พอดีฟามิงโก้เกิดท่านผู้ชมแปลงร่างเลย นี่ ไปตีกับบอสใหญ่ตีโคตรง่ายเลยนะครับเราต้องระยะ ระยะห่างประชิดแบบ ท่านผู้ชมเห็นวงตรงนี้ไหมเออตีตีแบบวงตรงนี้เลยมันก็จะตีโดนนะครับ แล้วก็แบบโกงด้วยนั่นแหละโกงโคตรจะโกงเลย มาเริ่มเลย ผมจะตีดูแบบไม่แบบโดยไม่ให้มันซูนคิงผมได้เลยนะครับ นี่ นี่มาดิ มาดิ ไม่โดนนะสิเห็นไหมท่านผู้ชมโคตรจะโกงเลยดูดิ ขึ้นแปลงร่างแปลงร่างวะ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม แป๊บเดียวมันถึงร่างร่างสองแล้วโคตรโกงเออเออปลอมไง นี่ นี่ คู่กับถ้าใช้คู่กับกับหมัดซูเปอร์วีเมนเนี่ยโคตรจะดี เปิดหน้าคีก่อนแล้วตาย นี่ท่านผู้ชมดูดิตีโคตรไวนะท่านผู้ชม ผมว่ามันตีไปสุดแล้วนะถ้าเอาไปตีบอสเนี่ย นี่ดูดิ แป๊บเดียวไม่ถึงนาทีตายแล้วเออ โคตรจะโกงเลยท่านผู้ชมผลนี้นั้นผู้ที่กินเข้าไปก็คือ จอมพลเซนโงคุนั่นเองนะครับจอมพลหรือพลเอกก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าผมชอบเรียกว่าพลเอกนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในหนังหรืออยู่ใน Google นั้นเขาเรียกว่าจอมพลเซนโงคุนั่นเองนะครับเป็นตะแก่เท่ากับ ปู่กัฟอะไรโง่ๆงันงันอะไรประมาณนั้นนะครับเออโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวผลปีศาจเซนโงคุหรือผลพระพระพุทธรูปนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ stream นี้ดิเออ stream นี้ผมจะ stream นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอน stream นะครับสำหรับ stream นี้ก็เอ้ยไม่ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พูดกี่รอบแล้วเนี่ยเออ ไปแล้วไอ้ไก่พูดมากทำเพลง